สวัสดี บางแสน
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับสวัสดีบางแสนทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมได้ทราบมาว่าเราจะมีความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งครับ ในการเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแข่งขันจักรยานนานาชาตินะครับ ที่ชื่อว่ารายการ The Princess มหาจักรีสิรินธรครับ เป็นรายการหนึ่งนะครับใน Tour of Thailand ซึ่งในรายการนี้ครับรายละเอียดยังเป็นอย่างไรครับ เราจะมาพูดคุยกับท่านปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการจราจรใน วันไหลบางแสนวันที่ 16-17 เมษายนนี้นะครับ เรามีการปรับปรุงรูปแบบในการเดินรถนะครับ เพื่อที่จะทำให้การจราจรนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามชมได้ในวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านปลัดครับและนี่คือท่านปลัดสราวุธรอดอยู่นะครับปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขครับเผอิญนะครับผมทราบข่าวมาว่าจะมี มหกรรมกีฬาที่เขาเรียกว่าเป็นมหกรรมกีฬาการเทิดพระเกียรติของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เป็นการ จัดขึ้นโดยสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเอ๊ะเรื่องราวในเรื่องรายละเอียดในเรื่องของการจัดแข่งขันจักรยานเนี่ยครับ จัดขึ้นที่ไหนแล้วก็เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ การจัดการแข่งขันกีฬาทางกายนานาชาติครั้งนี้
ครับ
เนื่องในโอกาสที่ปี 2554 เนี่ยเป็นปีมหามงคล
ครับ ครับ
นะครับในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยเจริญพระชนมพรรษาครบ 56 พรรษา
ครับ
สืบเนื่องจากที่ท่านได้ พระราชทานถ้วยรางวัลมาตั้งแต่ปี 2542 ซึ่งเป็นถ้วยคลอง
ครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ก็จึงได้สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้คัดเลือก จังหวัดชลบุรีก็จะมีบริเวณ ชายหาดบางแสนของเราคือบริเวณแหลมแท่น
ครับ
เพื่อจัดกิจกรรม ซึ่งเป็นเส้นทางแข่งรถที่เราเคยจัดมา
อืม
ทั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆคือ3ประการก็คืออันที่1ก็คือเพื่อเทิดพระเกียรติ
ครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่มอบถ้วยพระราชทานมาตั้งแต่ปี 2542 วัตถุประสงค์หลักข้อที่ 2 คือส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งเราต้องยอมรับว่าชายหาดบางแสนเนี่ย คณะผู้บริหารก็พยายามที่จะหากิจกรรม นะมาส่งเสริมสนับสนุนให้การท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นี่ก็จะมีชาวต่างประเทศเข้าร่วมถึง 25 ประเทศ
โอ้
ซึ่งก็จะมาจากทั่วโลกเลยตั้งแต่ยุโรปเหนือยุโรปใต้ยุโรปตะวันตกตะวันออกแล้วก็มาทางญี่ปุ่นทาง
ครับ
เพื่อนบ้านรอบเราเนี่ยมากันหมดเลย
ครับ อันนี้จะอยู่ในรายการที่เขาเรียกว่าเป็น Tour of Thailand
ใช่
นะครับจะแข่งเห็นบอกว่าแข่งจากชลบุรีไปถึงจังหวัดระยอง
ใช่ ครับระยะทางจริงๆเนี่ยเกือบ1,000 กิโล
ฮะ
763 กิโลแต่ว่าจะแข่งที่หาดแหลมแท่นของเราเนี่ยประมาณสัก3 กิโล 3.74 กิโลซึ่งเป็นเส้นทางแข่งรถก็
ครับ ก็จะขึ้นบนเขาสามมุกแล้ววนมาคือเส้นทางเดียวกับที่เราแข่งบางแสน Thailand Speed Festival เลย
ใช่เลยเส้นทางส่วนใหญ่จะไป
นะครับ
ที่ระยองกับจันทบุรี
ครับ
ครับก็จะไปเข้าเส้นชัยที่จันทบุรี
แต่ ครับแต่ความภาคภูมิใจแล้วก็ความที่น่าชื่นชมปิติของเราก็คือว่าชาวบางแสนของเราเนี่ยจะได้ร่วมเทิดพระเกียรติแล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพในการ จัดการ แข่งขันในครั้งนี้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่
ในรายละเอียดในวันนั้นนะครับในวันที่1ใช่ไหมครับในวันที่ 1 เมษายน
ครับ จริงๆเนี่ยวันพระราชสมภพของท่านจริงๆเนี่ยคือ2 เมษายนวันจะคล้ายวันพระราชสมภพเนี่ยแต่ว่าเขาจัด
ครับ
กิจกรรมการแข่งขันตั้งแต่วันที่1ถึง 6วันพิธีเปิดหรือปล่อยตัวเนี่ยก็มาใช้บริเวณแหลมแท่นในวันที่ 1ใน1
ครับ ครับ
เมษายนซึ่ง วันนั้นก็จะมีพิธีการตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่9 นาฬิกาเนี่ยก็จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
มาร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
ครับ
เราก็จะจัดสถานที่เป็นที่ลงนามถวายพระพรให้ด้วย
ครับ
จริงๆเนี่ยรถเนี่ยจักรยานเนี่ยจะปล่อยจริงๆเนี่ยประมาณ 10 นาฬิกาถึงเที่ยง
ครับ บริเวณที่จัดงานเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหนครับ
ก็บริเวณลาน3ที่เราก่อสร้างใหม่นะครับ
ลานกิจกรรมแหลมแท่นนะฮะที่เรา
ซึ่ง ใช่
สร้างใหม่เสร็จเอี่ยมใหม่ๆเลยนะฮะตรงนั้น
ตรง ใช่ตรงมีศาลา
ครับ
ถ้านับจากวงเวียนเรือนี่ก็ประมาณสัก200 เมตรเนี่ยมานิดเดียว
ครับ ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นจุดสตาร์ทจุด finish คือจุดปล่อยตัวนะครับแล้วก็ จะวนรอบตามเส้นทางแข่งรถเนี่ยออกจาก
ครับ
ตรงบริเวณหน้าร้านฟอริชอะไรเนี่ย
อ๋อครับครับ
บริเวณแหลมแท่นเนี่ยก็จะออกไปทาง
ครับ
โรงแรม SS นะแล้วก็ไปแยกเข้าถนนแข่งรถขึ้นเขา
ครับ
อ้อมมาทางปะการังกลับมาเข้าเส้นชัยใหม่ตรง
ก็เส้นทางเดียวกับที่ใช้แข่งรถนะครับแต่ว่าวันนั้นน่ะประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็จะได้ร่วมเทิดพระเกียรติด้วยก็จะมีกิจกรรมในช่วงเช้านะครับ
ครับ ฮะแล้วก็มาร่วมเชียร์ร่วมชมการแข่งขันซึ่งอยากให้มากันเยอะๆเพราะว่า
จะเห็นนักแข่ง
ภาพเนี่ยจะได้สื่อสารไปทั่วโลกว่ามีชาวต่างประเทศมาร่วมการแข่งขันซึ่งมาจาก
ครับ
25 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็อยากจะให้ มีการถ่ายทอดแหล่งท่องเที่ยว บริเวณแหลมแท่นซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดชลบุรี
ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้จักของประชาชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
สื่อสารไปถึงชาวต่างประเทศเพื่อจะได้กลับมาวนเวียนกลับมาเที่ยว
ฮะ
ไทยก็จริงๆจุดประสงค์ของการแข่งจักรยานนี่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยหันมาออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งแล้วก็ภาวะน้ำมันปัจจุบันพอเราคงทราบข่าวว่าเกิดเหตุการณ์วิกฤตต่างๆทั่วโลกเนี่ย
ครับ อ้าว ใช่ มาหันขี่จักรยานดีกว่า
ต่อไปการขี่จักรยานเนี่ยจะเป็นพาหนะที่
<laughs> นะ โอ้ ครับ
work ละ
ฮะ
ถ้าน้ำมันไม่มีจะทำไง
ผมว่าสนุกดีเหมือนกันนะถึงแม้จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีนะครับ
ครับ ครับ
การปั่นจักรยานเนี่ยครั้งเนี้ย มีนักท่องเที่ยว
ครับ
แล้วฝีมือระดับนานาชาติ
ครับ
ตั้ง 25 ประเทศนะมาร่วมแข่งขัน
ครับ
นะฮะในปีนี้จะได้เห็นลีลาการปั่นของนักแข่งระดับชาติเนี่ยเขาปั่นยังไงแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
รถจักรยานแต่ละคันเนี่ยผมเชื่อนะครับว่า ไม่ธรรมดา
ราคาเป็นแสน
นะครับ
ราคาเป็นแสน จักรยานระดับเป็นระดับนานาชาติแล้ว
ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชน
ครับ
ในละแวกนี้รวมถึงละแวกใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ที่นิยมชื่นชอบกีฬาจักรยานมาร่วมกัน เชียร์มาร่วมกันชมแล้วก็มาร่วมกันเทิดพระเกียรติ
ครับในนามของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ย ก็คณะผู้บริหารก็ต้องกราบขออภัย
ครับ
พ่อแม่พี่น้องหากว่าได้รับผลกระทบจากการปิดการจราจรเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของชาวต่างประเทศนักกีฬาที่มาจากต่างประเทศเนี่ยนะ25
ครับ
ทีมเนี่ยประมาณ100 กว่าคนนะฮะเพื่อความปลอดภัยเรามีความจำเป็นจะต้องปิดการจราจร นะฮะ
ครับ
บริเวณแหลมแท่นนะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
ทางขึ้นเขาสามมุกนะครับ
ครับ ซึ่งก็จะกระทบน้อยหน่อยแต่ว่าจะกระทบเนี่ยตลอดแนวเลยผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณ แหลมแท่นคอนโดมิเนียม
ครับ
โรงแรมนะซึ่งเราเองก็จะพยายามปิด การจราจรโดยพยายามที่จะ ใช้เวลาให้สั้นที่สุด
ครับ
จากเดิมที่จะปิด 9 โมงเนี่ยก็จะปิดประมาณสัก 10 นาฬิกาแล้วก็ปล่อยจักรยานคาดว่าไม่น่าจะเกินเที่ยงครึ่งเนี่ยก็ประชาชนก็จะสามารถกลับมาใช้
ครับ
การ เส้นทางการจราจรได้ตามปกติ เพราะว่าอันนี้เราได้มีกำลังของตำรวจดูแลความปลอดภัยแล้วก็ เราจะทำผลิตเอกสารไปประชาสัมพันธ์แจ้งให้ประชาชนทราบ
ครับ
นะถึงความจำเป็นที่ต้องทำในส่วนนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างชื่อเสียงของเราให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยในเรื่องของการจราจร วันไหลบางแสนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงกันบ้างนะครับมีการเดินทางกันยังไงเพื่อที่จะสร้างความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการสัญจรนะครับ
สวัสดีบางแสน
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งความสามัคคีแสนสุขครับครั้งที่ 34 การแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ ชิงถ้วยรางวัลจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี และชิงเงินรางวัลรวมกว่า 260,000 บาท พร้อมระเบิดแข้งสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขถนนข้าวหลาม พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
แล้วอีกไม่กี่วันนะครับท่านปลัดครับจะถึงประเพณีที่ เราสืบทอดแล้วก็ มีกิจกรรมกันมายาวนานมากก็คือประเพณีวันไหลบางแสนนะครับวันที่ 16 17เนี่ยทุกปีเนี่ยประชาชนนักท่องเที่ยวต่างๆก็จะหลั่งไหลมาเล่นน้ำแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยโอ้โหรถติดมากปีนี้ครับ
ครับ
การคมนาคมการจราจรเนี่ย จะเป็นในรูปแบบไหนครับ
ก็ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะฮะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยถนนลงหาดบางแสนเนี่ย จะติดเป็นอัมพาตเลยคณะผู้บริหารเองนี่ก็พยายามแก้ไขร่วมกับทางสภ.แสนสุข
ครับ
นะครับปีนี้ก็จะมีการปรับปรุงการแก้ไขปัญหาการจราจรครั้งใหญ่เลย นะฮะ
ใหญ่เลยนะ
ซึ่ง <laughs> คาดว่าน่าจะได้ผล
ครับ
นะครับหากทุกคนให้ความร่วมมือนะครับก็จะจัดเดินรถทางเดียว ซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาเราก็จะจัดเดินรถทางเดียวตั้งแต่แยกลังเลนะครับ
ครับ ครับ
ถนนลงหาดบางแสนเนี่ยไปถึงแยกร้านจรินหรือแยกหมูย่างที่เรารู้จักเนี่ย
อ๋อจะเดินรถทางเดียวคือเดินวิ่งลงหาดอย่างเดียวเลย
ทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งสองฝั่งเลย
ครับ
แล้วจะไป
วันที่ 16 17 เวลา
ครับ
10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่คนเริ่มมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเนี่ยแยกร้านจรินหมูย่างเนี่ยก็จะให้เลี้ยวขวาบังคับเลี้ยวขวาเพราะเราจะ
แยกจริน เพราะเนื่องจาก
ปิดการจราจรเพื่อจัดงานบริเวณวงเวียนจะมีเวทีคอนเสิร์ตมีลานจัดการแสดงดนตรีอะไรตรงนั้น
อ๋อครับ ครับ ก็เลี้ยวขวาไปผ่านหน้าเทศบาล
นะฮะ ครับเป็น
นะครับ
เลี้ยวขวาก็จะเดินรถทางเดียวเหมือนกันสาย 2บางแสนสาย2ผ่านหน้าเทศบาล
ครับ
ไปจนสิ้นสุดการเดินรถทางเดียวที่สี่แยกไฟแดงถนนข้าวหลามทีนี้การระบายรถจะระบายยังไงคือพอถูกถนนข้าวหลามเนี่ยถนนข้าวหลามก็จะสวนได้
ครับ อ๋อจะวิ่งสวนได้
นะปกติถนนบางแสนอ่างศิลามาเนี่ยก็ปกติ
ครับ
ทีนี้มาดูเส้นทางที่ท่านจะลงชายหาดซอย1ซอย2ซอย
ครับ
3 ถนนบางแสนสาย1เนี่ยเราจะให้
ครับ
ลงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเลี้ยวขวา จัดเดินรถทางเดียวเหมือนกันนะครับซอย1ซอย2ซอย3นะครับ
ครับ
ถนนลงหาดบางแสนเพื่อระบายการจราจรซอย4ซอย5จะให้ขึ้นอย่างเดียว นะครับ ซอย4ซอย5ถนน บางแสนสาย1เนี่ยฮะซอย4ซอย5เนี่ยจะให้ขึ้นอย่างเดียว
ครับ จะขึ้นมาถึง
มาเจอ
เพื่อเจอบางแสนสาย 2
กับสาย2นะครับก็จะทำให้การจราจรเนี่ยมีการถ่ายเทเป็นรูปวงกลมนะครับ
ครับ
คนที่อยู่ถนนข้าวหลามก็ไปออกสุขุมวิทยูเทิร์นกลับมาใหม่เข้าสุขุมวิทมาลงแยกกาแล็กซี่
ครับ
ก็ไปเจอเดินรถทางเดียวที่แยกลังเล จากแยกกาแล็กซี่ไป
จะวนอย่างนั้น
แยกลังเลเนี่ยเรายังให้สวนได้เพราะว่าถนนมิตรสัมพันธ์เนี่ยมีประชาชนอยู่หนาแน่นก็จะสามารถที่จะตัดเพื่อเข้าไปผ่านวัดกลางดอนตรงนั้นนะสามารถระบายรถซ้ายขวาได้
ครับ แถวหนองมนได้นะฮะ
คนที่ เดินรถทางเดียวแล้วไปติดอยู่ทางลงชายหาดเนี่ยสามารถที่จะระบายรถทางมิตรสัมพันธ์ไปหาถนนข้าวหลามก็ได้
ครับ
ถนนบางแสนสาย4ก็ไปได้บางแสนสาย3ก็ไปได้แถวแถวแหลมทองสามารถระบาย
ครับ
คนที่ มีเหตุฉุกเฉินที่จะมาโรงพยาบาลม.บุรพาหรือเข้ามหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะหลีกเลี่ยงใช้ถนนลงหาดไปใช้ถนนเนตรดีที่มาจากสุขุมวิท
ครับ
นะฮะถนนบางแสนล่างก็สามารถมาเชื่อมหรือออกคนที่อยู่ในม.บุรพาหรือ โรงพยาบาลม.บุรพาก็ต้องออกด้านหลังเลยออกด้านหลังไปทะลุถนนเนตรดีเพื่อออกสุขุมวิท
ครับ
ซึ่งถ้าท่านออกด้านหน้าก็จะมาเจอปัญหาเรื่องรถติดขัดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็จะทำให้การจราจรเนี่ยสามารถที่จะวนให้เป็นวงกลม
วันนี้ทางท่านปลัดก็จะมาชี้แจงคร่าวๆ
ฮะ
มาชี้แจงเพื่อประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปรับทราบ
ครับ ก็ ฮะ
แต่ว่าใน ก่อนวันนั้นน่ะก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทั้ง
ครับ
สื่อของเคเบิลท้องถิ่นเองสื่อทั้งป้ายบิลบอร์ดริมทาง
ครับ ฮะ เราจะมีป้าย ไว้นี่ขึงตลอดชายหาดนะฮะเพื่อบอกว่าเราจะเริ่มจัดเดินรถทางเดียวเนี่ยวันเฉพาะวันที่
ครับ
16 17 เมษายน
ครับ
10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้รถไม่ต้องกังวลนะครับทางเทศบาลเมื่อกี้คุยกันนอกรอบว่าเดี๋ยวจะมีป้ายบอกทางป้ายลูกศรบอกเป็นระยะแล้วก็รับรองไม่หลงแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนได้มากขึ้น
นะครับ ฮะ ฮะ ครับ ผู้ที่อยู่ฝั่งแหลมทองเนี่ยที่เป็นซอยเนี่ยเราจะบังคับให้เลี้ยวขวาเพราะเราเดินรถทางเดียวก็จะเดี๋ยวจะมีป้ายไปติดตั้งแล้วก็มีป้ายขึงตลอดแนวถนนสาย2ถนนลงหาดค่อมถนนให้เห็นว่าเราจะมีการเดินรถทางเดียวเป็นลูกศรเนี่ยให้เห็นจะติดล่วงหน้าประมาณ
ครับ ครับ
2-3 อาทิตย์เลยเพื่อให้คุ้นเคยและเข้าใจ
ครับ ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเราจะทำใบปลิวไปแจกตาม รถสองแถวตามห้างร้าน
ครับ
แล้วก็อาคารพาณิชย์ที่อยู่ริมถนน
ครับ
ถามว่าบางคนถามว่าจอดรถได้ไหมถนนลงหาดบางแสนจอดได้ตามปกติ
และนี่ครับก็คือการเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งงานการจัดการแข่งขันจักรยานนะครับ แล้วก็งานวันไหล
ครับ
บางแสนนะครับ เป็นการเตรียมพร้อมแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านปลัดลาวุฒิรอดอยู่ด้วยครับ
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการสวัสดีบางแสนครับ
สวัสดีบางแสน
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งความสามัคคีแสนสุขครับครั้งที่ 34 การแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ ชิงถ้วยรางวัลจากท่านสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี และชิงเงินรางวัลรวมกว่า 260,000 บาท พร้อมระเบิดแข้งสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขถนนข้าวหลาม พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
เมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม ทางเทศบาลเมืองแสนสุข โดยนายสวัสดิ์หอมปลื้ม รองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข นายสราวุธรอดอยู่ ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุข และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองแสนสุข ได้เป็นเกียรติต้อนรับพลเอกวีรกูลทองมา อุปนายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รายการ The Princess จักรีสิรินธรคัพ Tour of Thailand 2011 เฉลิมฉลองวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีมหามงคล ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 56 พรรษา ซึ่งในปีนี้จะมีทีมนักกีฬาจักรยานกว่า 25 ทีมจากทั่วโลก ใช้เส้นทางชลบุรี ระยอง และจันทบุรี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 เมษายน 2554 โดยสนามแรกจะใช้ที่บริเวณรอบแหลมแท่น โดยใช้เส้นทางเดียวกันกับการแข่งขันรถยนต์บางแสน Thailand Speed Festival รวมระยะทางทั้งสิ้น 3.74 กิโลเมตร ในวันที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ วันอังคารที่ 22 มีนาคม ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่สมาชิกสตรีอาสาพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข ที่ผ่านการอบรมในโครงการส่งเสริมและสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลแสนสุข ซึ่งได้ทำการอบรมไปแล้วตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในพิธีมอบประกาศครั้งนี้ นางสตินคุณปลื้ม ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลแสนสุข ได้นำกลุ่มประธานพัฒนาสตรีจากชุมชนต่างๆทั้ง 19 ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข เป็นตัวแทนรับมอบใบประกาศนียบัตร โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ให้เกียรติเป็นประธานการมอบในครั้งนี้ เทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกับกาชาดจังหวัดชลบุรีได้ทำการรับบริจาคโลหิตขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข โดยได้เริ่มรับบริจาคกันตั้งแต่ช่วงเช้าไปตลอดจนถึงเวลาประมาณเที่ยงวัน ซึ่งตลอดเวลาการรับบริจาคนั้นก็ได้มีผู้บริหารและพนักงานของเทศบาลเมืองแสนสุข รวมถึงประชาชนในพื้นที่ทยอยเข้าร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีอุปสรรคฝนตกตลอดช่วงเช้าก็ตามโดยโลหิตที่ได้รับบริจาคในวันนี้ทั้งหมดทางกาชาดจะได้นำไปเก็บสำรองไว้ที่ธนาคารเลือดต่อไปเพื่อเป็นการเก็บสำรองให้ทางโรงพยาบาลในกรณีต่างๆ
สวัสดีบางแสน
ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งความสามัคคีแสนสุขครับครั้งที่ 34 การแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ชิงถ้วยรางวัลจากท่านสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีและชิงเงินรางวัลรวมกว่า 260,000 บาทพร้อมระเบิดแข้งสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขถนนข้าวหลาม พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
และทั้งหมดนี้ครับคือสวัสดีบางแสนครับหากคุณผู้ชมจะแนะนำรายการหรือว่ามีปัญหาร้องเรียนนะครับก็สามารถ ส่งเข้ามาได้ครับมี2ช่องทางครับช่องทางแรกก็คือ SMS หมายเลข 4221300 ครับโดยพิมพ์ TB แล้วเว้นวรรคแล้วครับตามด้วยข้อความร้องเรียนหรือเรื่องราวต่างๆนะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับเป็นฮอตไลน์นะครับสายด่วนที่ 1132 ครับโทรเข้ามาได้ครับที่หมายเลข 1132 เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ก็จะถูกนำเสนอถึงท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับวันนี้สวัสดีบางแสนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน